โรงแรม Holiday Inn เชียงใหม่ จัดงาน Wedding Fair ครั้งที่ แปด ภายใต้ธีมของงาน The Great Gatsby จากภาพยนตร์และนวนิยายชื่อดัง ที่กำลังได้รับความนิยม สัมผัสความหรูหรา ความพลิ้วไหว สำหรับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ และพบกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญของโรงแรม ที่พร้อมให้คำแนะนำและเนรมิตงานวิวาห์สำหรับคู่รักทุกคู่ไม่ซ้ำใคร ภายในงานพบกับการตกแต่งอันสวยงาม รวมไปถึงการจัดดอกไม้ การจัดโต๊ะหมั้น เค้กแต่งงาน การจัดโต๊ะจีน โต๊ะ วี ไอ พี และซุ้มถ่ายภาพแต่งงาน ในช่วงเวลาของการจัดงาน Wedding Fair สองพันสิบสาม ลุ้นรับสิทธิพิเศษ อาทิ บัตรกำนัลห้องพักจากโรงแรม ในเครือ Intercontinental Group บัตรกำนัลบุฟเฟ่อาหารที่ห้องอาหาร River Terrace และห้องอาหารไซน่าพาเลท พร้อมลุ้นรับบัตรคอนเสิร์ตเศรษฐาศิระฉายา The Impossible จากวันนั้นถึงวันนี้เพราะมีคุณ Thailand on Tour สองพันสิบสาม พร้อมด้วยสิทธิพิเศษอื่นๆ และของสมนาคุณอีกมากมาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ข่าวต่อไป ชมรมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนภาคเหนือ จัดโครงการประกวดดนตรี บี บี ซี Music Contest ระดับโรงเรียนประจำภาคเหนือ โดยได้รับเกียรติจากนายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพัฒนาการของเด็กและเยาวชนภาคเหนือ ผ่านการประกวดดนตรี ซึ่งได้มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่ และมีประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งสังคมปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติ และมีแนวโน้มที่จะทวีคูณเผยแพร่ไปสู่เด็กและเยาวชน การจัดประกวด บี บี ซี Music Contest ถือว่าเป็นการป้องกันปัญหาด้านยาเสพติดอย่างหนึ่ง โดยให้เด็กรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน ได้แสดงออกถึงความสามารถและทักษะด้านดนตรี และส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีภูมิคุ้มกัน ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติด ในกลุ่มเด็กและเยาวชนภาคเหนืออีกทางหนึ่งด้วยครับ ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทรายงาน